ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบระลึกนึกถึงพระเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบถวายความเคารพพระวชิรวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร ญาติโยมผู้มีบุญมีกุศลทุกคน เมื่อคืนนี้ก็ได้เทศเรื่องนี้แหละให้สามเณรฟัง แต่ก็เน้นแต่นิทาน บอกว่าเนื้อหาให้รอฟังพร้อมกับโยมวันพรุ่งนี้ ดังนั้นวันนี้ก็จะแสดงธรรมในเรื่องบุพเพกตะปุญญาตา คือผู้ที่มีบุญวาสนามาก่อน ผลไม้พันเลวเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะขยันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดีอย่างไร อย่างมากก็ให้ผลดกกว่าเดิมเท่านั้น ส่วนรสชาติมันนั้นจะให้โอชะขึ้นนั้นยาก ตรงกันข้ามกับผลไม้พันธุ์ดี เราเพียงแต่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยแต่พอประมาณ ผลมันก็ดกเกินคาด รสชาตินั้นมันก็หอมหวานโอชะ เช่นเดียวกันกับคนเรา คนที่มีบุญ คนที่ไม่มีบุญวาสนามาเนี่ย ประกอบธุรกิจการงานอะไร ก็ล้มเหลว ถ้าไม่ล้มเหลวก็ขาดทุน หรือถ้าประสบผลสำเร็จก็ต้องลงทุนมาก เสียเวลามาก ตรงกันข้ามกับผู้ที่เขามีบุญวาสนามาก่อน เขาประกอบธุรกิจการงานอะไร ผลของการประกอบธุรกิจการงานนั้นก็ปรากฏเห็นทันตาเห็น ส่งผลให้เขามีความเจริญก้าวหน้า เหนือกว่าคนทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์ คำว่าบุญคืออะไร บุญคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา แล้วทำให้จิตใจของเรานี้ใสสะอาด บริสุทธิ์ หมดจด ไม่มีความขุ่นมัว ไม่มีความเศร้าหมอง ก้าวขึ้นสู่ภูมิที่ดี จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจิตใจเราสงบ ทำให้คิดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ที่ถูกต้องที่ควร แล้วก็ส่งผลไปให้พูดดีทำดีตามที่คิดนั้น หลายคนถามว่าบุญเป็นตัวอย่างไร อยากเห็นตัวบุญ ก็ขอตอบว่า ถึงแม้ว่าบุญ จะไม่มีตัวตนไม่สามารถจะมองเห็นตัวตนได้ แต่เรารับรู้ผลของบุญ เช่นเดียวกันกับกระแสไฟฟ้า เราก็มองไม่เห็นว่ากระแสไฟฟ้าเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไร แต่เรารับรู้ผลของกระแสไฟฟ้าเมื่อเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟ ถ้ามันมีกระแสไฟฟ้ามันก็สว่างให้เราเห็น ถ้าเราเปิดพัดลมถ้ามีกระแสไฟฟ้า มันก็หมุน เปิดเครื่องปรับอากาศมันก็เย็นนี่คือผลของกระแสไฟฟ้า บุญก็เช่นกัน ทำให้ผู้ที่มีบุญได้ทำบุญไปแล้วนี่ได้เบิกบานเป็นสุขแช่มชื่น ผลของบุญ บุญเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะมีผลต่อผู้ที่ทำบุญคือต่อเรานั้น อยู่สี่ระดับ ระดับที่หนึ่ง คือระดับ จิตใจ ระดับจิตใจนี้ทำบุญปุ๊บเห็นผลปั๊บ ไม่ต้องรอชาติหน้า เหมือนอย่างที่เราตั้งอกตั้งใจเอาไว้ว่าวันสงกรานต์นี้จะมาทำบุญที่วัดศรีรัตนธรรมาราม เมื่อมาทำบุญที่วัดศรีรัตนธรรมารามแล้ว ก็เป็นที่เบิกบานจิตใจโล่งโปร่ง สิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นั้นสำเร็จแล้ว สบายใจแล้วไม่มีอะไรติดข้องใจ นี้คือระดับจิตใจ ต่อไประดับที่สองระดับบุคลิกภาพ ผู้ที่ให้ให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จิตใจจะสงบ ร่มเย็นเป็นสุขแช่มชื่น นอนหลับสบายไม่มีความกังวลหม่นหมอง ส่งผลให้หน้าตาผิวพรรณนั้นผ่องใส จิตใจนี้เปี่ยมไปด้วยบุญ ไม่คิดโลภอยากได้ของใคร ไม่คิดสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร มีแต่คิดจะช่วยเหลือคนอื่น มีความมุ่งมั่น มีความองอาจสง่างามอยู่ในตัว ไปถึงไหนก็สามารถที่จะวางตัวได้ พอเหมาะพอดี ดังนั้นบุคลิกภาพของผู้ที่ทำบุญนั้น จึงดีขึ้นตามลำดับ ระดับที่สาม ผลของบุญ ระดับมีผลต่อระดับวิถีชีวิตของคนเรา วิถีชีวิตของคนเรานี้ ขึ้นอยู่กับผลของบุญหรือผลของบาป ที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงปัจจุบัน ถ้าเป็นผลของบุญ ก็จะส่งผลให้เรานี้ประสบกับ ความสุข มีลาภ มียศ มีสุข มีสรรเสริญ แต่บางคนนั้น ทำบุญแล้วยังถูกใส่ร้ายป้ายสุขใส่ร้ายป้ายสี ยังประสบเคราะห์กรรมอยู่ ทำให้คนเราคิดไปว่า ทำดีแล้วไม่ได้ดี หมดกำลังใจที่จะทำบุญต่อไป แท้ที่จริงแล้ว ผลบาปของเราที่เคยทำเอาไว้ในอดีต มีผลแรง ส่งตามมาถึงมาทันเราในขณะนั้นในขณะที่เราทำบุญอยู่ นะ ดังนั้นก็ขอให้ญาติโยมไม่ย่อท้อต่อการทำบุญ ตั้งอกตั้งใจทำบุญต่อไป แล้วผลกรรม ผล เคราะห์กรรมนั้นก็จะค่อย จางหายไป บุญนั้น ก็ไม่สูญหายไปไหนที่เราทำก็จะมาส่งผลให้เราประสบกับความสุขความสำเร็จอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ระดับที่สี่ ผลของบุญ มีผลต่อระดับสังคม คนที่ทำบุญให้ทานมาเป็นประจำ สังคมก็ยอมรับว่าเป็นคนดีของสังคม จะ เป็นอะไรจะสมัครรับเลือกตั้งอะไร สังคมก็ให้การยอมรับสนับสนุน ไปอยู่สังคมไหนสังคมนั้นก็ต้องยอมรับคนดีมีใจบุญเป็นเป็นบุญเป็นกุศล หรือประกอบธุรกิจการงานอะไร ก็จะประสบกับผลสำเร็จ สังคมให้การสนับสนุน เพราะว่าสังคมยอมรับ ต่อไปประเภทของบุญ ประเภทของบุญนั้นมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือบุญในระยะไกล คือบุญที่เราเคยสั่งสมเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ จนมาถึงวันที่เราเกิด นี้เรียกว่าบุญระยะไกล ประเภทที่สองบุญระยะใกล้ บุญระยะใกล้นี่คือบุญตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงวันนี้แหละ จนถึงปัจจุบันนี้ บุญระยะใกล้ ทั้งบุญระยะใกล้และบุญระยะไกล ก็จะส่งผลให้เราเห็นในภพปัจจุบัน เห็นผลในปัจจุบัน เหมือนกันกับเราคัดเลือกเมล็ดเมล็ดพันธุ์ที่ดี เราคัดเลือกมาแล้ว เอาไปปลูก มันก็เจริญเติบโตให้ดอกให้ผล รสชาติออกมาก็หอมหวานโอชะ เช่นเดียวกันกับคนเราที่มีบุญวาสนามาก่อน เกิดมาก็ทำให้จิตใจของเขานั้น ผ่องใส สะอาดบริสุทธิ์ มีสติปัญญาติดตัวมาตั้งแต่เกิด มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอาการครบ สามสิบสอง มีความสามารถที่จะประกอบความงามความดีได้มากกว่าคนทั้งหลาย ถ้าไม่ประมาท บางคนก็ประมาท อาศัยกินแต่บุญเก่า เพราะว่าบุญเก่าในอดีตชาติ ส่งผลให้เรามีความเจริญงอกงามเติบโตมา ก็อาศัยแต่บุญเก่านั้น ไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม ก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่เจริญเติบโตมาอย่างเต็มที่แล้ว ยอดมันด้วน โอกาสที่จะเจริญเติบโตต่อไปอีกก็ยาก ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท เราต้องทำบุญสะสมบุญเพิ่มเติมขึ้น ซึ่งเป็นบุญใหม่ ก็จะกลายเป็นบุญเก่าส่งผลให้เรามีความเจริญก้าวหน้าต่อไปในชีวิตในอนาคตนะธรรมะในวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ก็ในโอกาสที่วันขึ้นปีใหม่ของไทยนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานให้ญาติโยมทุกคนว่าการงานใดการเงินใดสุขภาพใดชีวิตครอบครัวใดที่เคยติดขัดก็ขอให้การงานนั้นการเงินนั้นสุขภาพนั้นชีวิตครอบครัวนั้นจงคล่องตัว ที่คล่องตัวดีอยู่แล้วก็ขอให้คล่องตัวดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความยากจนความขัดสนความไม่มีการรอคอยก็อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกคนทุกตนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ